ก็ สวัสดีธรรมิก สถาปนิกเพื่อนๆผู้ที่ชอบ เก็บสะสม มื้อนี้อาจารย์ก็มีพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ มา ให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมกัน พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็จะมีนำกัน สององค์ <coughs> มาชม ไปพร้อมกันนี่แหละ นี่เป็นกล่องมาจากวัด นี่จะเป็นเนื้อผงธูป พิมพ์เหล็ก นี่จะเป็นเนื้อเกสร พิมพ์เหล็ก สำหรับเพื่อนๆผู้ที่ชอบสะสม ก็ ศึกษา ศึกษาก่อนเก็บ <coughs> เอามาเบิ่งเนื้อ ผงธูปกับเนื้อ เกสรจะแตกต่างกัน นี่เป็นเนื้อเกสร หลังยันสามนะ ข้างหลังที่มีเนื้อปิ่น เป็น นี่เป็นเนื้อเกสร พิมพ์เล็ก พระปิดตา วัดประดู่ฉิมพี มาเบิ่ง เนื้อผงธูป หลังยันนะ หนึ่งตัว สำหรับ เพื่อนๆทำเลี้ยงเฮาผู้ที่ชอบเก็บสะสมก็ ก็ยังมีพอหาได้ สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ฝากเพื่อนๆเฮา ติดตาม เทปต่อไปคือเก่านั่นล่ะ